สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามารีวิว Wuben เอฟ ไฟว์ นะคะ Wuben เอฟ ห้า ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะเป็นปีสองปีแล้วแหละนะคะจำไม่ได้นะคะก็ ไม่เคยหยิบมารีวิวเลยนะคะ ไม่เคยสั่งมารีวิวเลยนะคะ ตัว เอฟ ไฟว์ กล่องเขาก็จะมาแบบนี้เนาะแล้วก็มี detail ข้างหลังนะคะ ก็มีรายละเอียดของเขาอยู่ข้างหลังนะคะ อ่ะกล่องจะเป็นแบบ hard case นะคะ จะเป็น hard box นะคะ จะเป็นกล่องแข็งนะคะ แล้วก็ไอตัวนี้คือมันเป็นไฟ power bank camping light นะคะ ก็เป็นไฟ ด้วย แล้วก็เป็น power bank ได้ด้วยนะคะ มันก็มีความน่าสนใจนะคะ ตอนแรกก็คือดูจากรูปเนี่ย ดูจากรูปในเว็บไซต์เนี่ยดูว่าเออ มันจะแบบ มันจะแบบดีไหมเนาะอะไรเงี้ย ก็ลองสั่งมาดูนะคะ รอบนี้นะคะ สั่งมาประมาณสัก สามสี่ ตัวได้นะคะ ก็เผื่อไว้ให้นะคะ ตัวนี้เนี่ย สเปคของมันเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อย ลูเมน แล้วก็ ระยะของแสงเนี่ยมันไกลได้ถึง ยี่สิบห้า เมตรเนาะ แล้วก็มีสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวหลอดเนาะ ตัวหลอดมันก็จะมีบรรจุหลอดอยู่ตรงนี้นะคะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้า หก สามสิบ ดวงนะคะ มีหลอดทั้งหมด ตรงเนี้ย สามสิบ ดวงได้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ตัวสีที่เอามารีวิวนะคะ จะเป็นสีเทานะคะ เป็นสีเทา จริงๆก็ออกไปเชิงดำแหละนะคะ ประมาณเทา แล้วก็หน้าเว็บไซต์มีเขียนสีเขียวด้วย แต่ว่าเห็นสั่งไม่ได้ก็เลยเอาเป็นสีเทามาแล้วกันนะคะ ข้างหลังเนี่ยเขาก็จะมีตัวคำว่า Wuben เอฟ ห้า อยู่นะคะ ตรงนี้ Wuben เอฟ ไฟว์ แล้วก็ นะคะ เราสามารถที่จะดึงไอ้เจ้าวงแหวนเนี่ยลงมาได้ด้วยนะคะ วงแหวนเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไป hanging ได้นะคะ ไปแขวน ไปแขวนนะคะ หรือว่า เราอาจจะ ทำให้มันแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าต้องไปทางไหน ไปทางนี้เนาะ เออ ให้มันตั้งอย่างเงี้ยได้นะคะ สามารถ stand ได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ โดยการแบบปรับองศาแบบข้างหน้าอย่างเงี้ย นะคะ คือฟิล์มมีตัวหนึ่งแหละที่มันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ว่าเป็นไฟช่วยถ่ายภาพ ซึ่งมันมีขนาดใหญ่กว่านี้และมันต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ เอ เอ นะคะ แล้วการคือมันเสื่อมไวมาก ตัวนั้นฟิล์มหาไม่เจอละ ไม่รู้เอาไปหมกไว้ตรงไหนนะคะ ตัวนั้นคือกินประจุไฟมากๆนะคะ ตัวนี้เขาจะมีเป็นแบตเตอรี่ข้างในนะคะ ซึ่งซึ่งวันหนึ่งเราอาจจะ ถ้ามันเสื่อมไปอย่าเพิ่งไปทิ้งนะคะ เราลองหาช่างดูเพื่อแกะออกมาแล้วก็อาจจะบัดกรีเข้าไปใหม่ อาจจะเป็นแผงหรือสักอย่าง ซึ่งไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าอันนี้ก็เป็นของใหม่นะคะ จริงๆพวกนี้มันก็สามารถคือมันเป็นแบตเตอรี่อยู่แล้ว เราสามารถที่จะหาเปลี่ยนได้นะคะ อาจจะถูกกว่าเราซื้อใหม่ด้วยซ้ำนะคะ ราคาหน้าเว็บไซต์อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีส่วนลดอะไรมาให้เลยนะคะ ก็ได้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นี่แหละนะคะ น้ำหนักนะคะ เท่าที่ฟิล์มชั่งดูนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้า กรัมนะคะ ไม่หนัก ไม่เล็ก ไม่ใหญ่ กลางๆนะ ฟิล์มถือว่าไซส์เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบเออ น่ารักดีนะคะ แล้วก็ ตัวหน้าโคมนะคะ ก็จะมีความมนๆ ไม่รู้สึกถึงความคมของขอบเท่าไหร่นะคะ นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีความพิเศษคือมันเป็นแม่เหล็กด้วยนะคะ เช่น สมมติว่าเรา ไป อะไรนะ ไปแคมปิ้งติดรถติดอะไร แล้วก็สามารถที่จะใช้ไอ้ตัวเนี้ยเป็นแม่เหล็กนะคะ นะคะ ก็สะดวกสบายดี มาดูนะคะ สเปคที่เหลือนะคะ ตัวนี้มันจะมี temperature ให้เลือกนะคะ อุณหภูมิของแสงอยู่ที่ สาม อุณหภูมินะคะ มันก็จะมีเป็น สามพัน เค สี่พันห้าร้อย เค ห้าพันเจ็ดร้อย เค สามพัน เค เนี่ย มันคือแสงที่ออกไปทางเหลืองเลยนะคะ สี่พันห้าร้อย เค โอเค ก็จะติดมาทางอมเหลืองหน่อยๆ แล้วก็เป็น ห้าพันเจ็ดร้อย เค ไปทางขาว ซึ่งไม่ได้ขาวแบบไปทางฟ้ามากนะคะ ก็เป็นแสงที่เหมาะสมกับสายตาของเราในที่มืดนะคะ หรือว่าไปแคมปิ้งนั่นเองนะคะ เราสามารถที่จะไป forest ก็คือไปเดินป่าไป hiking ไปทำอะไรก็ตามนะคะ ตามจุดประสงค์ของเราเลย ซึ่งตัวนี้มันพกพาได้สะดวกนะคะ จริงๆน่าเสียดายนะ น่าจะมีซองผ้ามาให้หนึ่งอันค่ะ อาจจะแบบคือกลัวมันเป็นรอยอะไรเงี้ย ตัวพลาสติกนะคะ มันเป็นกรอบพลาสติกตรงนี้นะคะ แบตเตอรี่ข้างในเนี่ยความจุเขาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาใส่เป็นแบตอะไรเข้ามานะคะ Runtime Max Runtime up to โอ้ one hundred ninety hours นะคะ ก็ runtime ได้สูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ชั่วโมงเลยในโหมดที่ต่ำสุดนะคะ ตัวนี้เป็น O-ring magnetic อ่านะ แล้วก็มีอ่าในกล่องเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์มาให้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้เขามีตัวนี้ด้วยนะคะ นี่ นะคะ ตัวนี้เขาเรียกเป็นอ่า แลนอ่าเป็น thread threshold นะคะหนึ่งทับสี่นะคะ ซึ่งมันเป็นไซส์มาตรฐานนะคะ ซึ่งอาจจะหาตัวแปลงอะไรก็ตามเหมือนเหมือนเราใช้ไมค์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีตัวแปลงเสริมถ้าเราใช้อุปกรณ์อื่นนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็น เอาไว้ติดตั้งกับขาตั้งนะ สมมติเรามีขาตั้งเนี่ยเราก็วางบนขาตั้งได้นะคะ อันนี้ก็คือมันออกแบบมาให้ใช้ในรอบด้านนะคะ ค่อนข้างน่าสนใจนะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็มาดูด้านข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นพอร์ต ยู เอส บี ชาร์จ ซึ่งมันเป็นจุกยางปิดอยู่นะคะ เปิดออกมานะคะ เราจะเห็นว่ามันมีสองพอร์ตเลยนะคะ พอร์ตซ้ายเนี่ยมันจะเป็นพอร์ต Input นะคะ ซึ่ง ห้าโวลต์ สองแอมป์นะคะ กระแสเร็วนะคะ ชาร์จ fast charge นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น ยู เอส บี นะคะ Output ห้าโวลต์ สองแอมป์ ก็คือเป็น Discharge ออกนะคะ อันนี้ Input แล้วก็ Discharge ออกนะคะ อ่ะ ปิดไว้นะคะ ให้สนิทนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Status Light Status นะคะ ต้องบอกก่อนว่าอธิบายให้ฟังก่อน Light Status เนี่ยมันจะมีอยู่สองสถานะ สมมุติว่าเราเปิดไฟอยู่มันก็คือการเปิดไฟเพื่อเอากระจุออกใช่ไหม เขาเรียกว่า Discharge นะ Discharge เนี่ยมันจะมี status อยู่ตรงคือจะมีแบบไฟครึ่งหนึ่งไม่แน่ใจว่าฝั่งนี้หรือฝั่งนี้นะ ไฟครึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะดวงแรกมันติดครึ่งหนึ่งนะคะ มันจะสถานะของมันก็คือแบตเตอรี่เนี่ยกำลังจ่ายไฟออกใช่ไหมสมมติเราเปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียก discharge ออกเนี่ย อันนี้คือการ discharge ออกก็คือมันก็มันก็จะขึ้นไฟนะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ ก็ขึ้นไฟนะคะ จริงๆก็สว่างอยู่ประมาณดวงแรกนี่แหละ แต่ว่าคือมันมันอาจจะแบบมีแสงรบกวนด้านข้างนิดนึง อันนี้คือถ้ามันครึ่งนึงเนี่ย มันมันแปลว่าศูนย์เอ่อมากกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็น้อยกว่า สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้คือมันเป็นหนึ่งดวง ถ้ามันติดหนึ่งดวงตัวเนี้ยนะคะ ก็คือมันมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ และน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจังหวะนี้แหละทำให้เรารู้ว่าเออมันควรเอาไปชาร์จได้แล้วนะ อย่าปล่อยให้มันหมดนะคะ ก็คืออยู่ไม่เกินไม่ต่ำกว่าหนึ่งขีดอะลูกอ่าคุณต้องไปชาร์จแล้วแหละนะคะ ถ้าเป็นสองขีดตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นสองขีดตรงนี้เนี่ยมันจะประมาณอ่ายี่สิบห้ามากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และน้อยเอ่อมากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับเป็นสองขีดนะ ส่วนถ้ามันเป็นสามขีดล่ะตรงนี้นะคะ เป็นสามขีดขึ้นมาเต็มนะคะ หมายความว่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะมีมากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันยังน้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ แต่ถ้ามันขึ้นทั้งหมด สี่จุดเลยนะคะ ก็คือมันมีความจุมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ สามารถที่จะ discharge ต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้ามันเหลือขีดหนึ่งก็ควรเอาไปชาร์จ แล้วก็คือก็คือถ้าเป็นฟิล์มก็คือยกเลิกการใช้นะตอนนั้นไปนะคะ อาจจะใช้จนหมดได้ไหมไม่แน่ใจนะคะ ว่ามีวงจร discharge แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ควรทำเท่าไหร่ในการที่แบบใช้พวกแบตเตอรี่ลิเธียมนะคะ ส่วนการชาร์จนะคะ หมายถึงว่าเราปิดเราปิดไฟฉายใช่ไหมแล้วเราก็ชาร์จจ่ายไฟเข้าอ่ะ อ่ะ อันนี้คือ status การชาร์จนะคะ ส่วนถ้าการชาร์จเนี่ย เราเสียบเข้าไปปุ๊บนะคะ มันก็จะมีไฟวิ่งอยู่อย่างนี้ใช่ไหม อ่า อันนี้คือ being charging นะคะกำลังชาร์จอยู่นะคะ ถ้ามันชาร์จเนี่ยสถานะมันจะไม่เหมือนกับ discharge นะ not same discharge uh, status here ถ้ามันเป็นครึ่งหนึ่งเนี่ย ก็คือตอนนี้สถานะเนี่ยมันน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ค่ะ ถ้ามันเป็นขีดกับครึ่งหนึ่งมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ยังน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเป็นขีดกับครึ่งตรงนี้นะคะ แต่ถ้ามันเป็น สองขีดครึ่ง สองจุดครึ่ง สองจุดแล้วก็ครึ่งหนึ่งตรงนี้นะคะ ช่องที่สามครึ่งหนึ่งนะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น้อยกว่า แต่ยังน้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ ส่วนถ้ามันเป็นสี่อ่าเป็นสามขีดครึ่งมาตรงนี้นะคะ ก็คือสถานะตอนนี้เนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามันเป็น full เป็น full คือสี่ สี่ช่องเต็มเลยนะ ก็คือตอนนี้มันชาร์จสำเร็จแล้วนะคะ สี่ช่องหมายความว่ามันชาร์จเต็มแล้วนะคะ มันชาร์จเต็มแล้วมัน fully charge นะคะ ก็ถอดได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานะจะแตกต่างกัน แต่สิ่งที่เราเข้าใจได้ง่ายคือ คุณไม่ต้องไปท่องหรอกอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็คือเอาแค่ว่ามันเต็มไม่เต็มจะหมดไม่หมดก็แค่นั้นนะคะ ก็น่าจะพอใจแหละ ที่เหลือเราไปอ่านที่ตัวหน้าเว็บไซต์เอานะคะนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นไฟนอกจากเป็นไฟแคมปิ้งเนาะ อย่างจริงๆถ้าช่างภาพได้เข้ามาดูนะคะ ก็น่าจะเป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นในตลาดมันมีหลายตัวแหละที่ขายอยู่นะคะ เป็นลักษณะไฟแบบนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะมีน้ำหนักมากกว่า ลองดูตัวนี้นะคะ เพราะมันสามารถที่จะติดตั้งบนกล้อง mirrorless นะคะ โดยที่ไม่แบบเอ่อไม่ได้ทำน้ำหนักอะไรมากนะคะปึ๊บ อ่าตรงนี้กลับไป มีคู่มือนะคะ user manual หนึ่งชุด เป็น เป็นแผ่นแบบ แบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นวิธีการใช้แล้วก็status ที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นั่นแหละนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะอ่ะ status ตรงนี้ อ่า ไม่ใช่สิเป็น user manual เออ เอา แล้วก็มีห่อนะที่เขาติดกาวมา จริงไม่ชอบแบบนี้เลย อยากให้มันเป็นแบบถุงซิปเหมือนเหมือนเหมือนหลายรุ่นของของ Wuben นั่นแหละ เขาก็จะใส่ถุงซิปมานะคะ แต่นี้คือต้องมาลอกพลาสติกออกเนี่ย เพื่อที่จะรีวิวให้ดู แกะไม่ดีก็ขาดปึ๊บเลย ตัวนี้ที่เขาให้มานะคะ เขาเรียกเป็นตัว S hook เนาะ ก็เป็นตัวนี้เราก็ไปหาซื้อตามแคมปิ้งทั่วไปก็ไม่รู้กี่บาทนะคะ แต่ว่าเขาก็ให้มานะคะ S hook ก็อย่างเช่นเรา อ่า อย่างนี้ แล้วก็ห้อยนะคะ ห้อยกับ ห้อยกับจากตัวนี้ แล้วก็ไปห้อยเต็นท์ นะคะ อาจจะประมาณนั้น นี่แล้วก็ทำ balance ให้มันดีๆนะคะ มันก็จะตรงกลางได้มั้ง เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นมาแบบเป็นอยู่ตรงกลางเห็นไหมเราทำ balance มันหน่อยนึงนะคะ มันก็จะเป็นตรงกลางไหม เออ ก็ทำ balance ให้มันหน่อยนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็น X ทู ก็จะห้อยกระเป๋า ห้อยทำเป็นเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่เต็นท์ลงไปนะคะ ก็ประมาณนั้น ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะ ฟิล์มค่อนข้างที่จะชอบมันอะมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการใช้งานถ่ายภาพหรือแคมปิ้งอย่างเดียวนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ มันก็อเนกประสงค์เลยแหละนะคะ ตัวนี้จะเป็นสาย charging cable นะคะ ซึ่งให้มาเป็น Type C ซึ่งไม่แน่ใจว่ากระแสเท่าไหร่นะคะ ยัง Type C มาให้หนึ่งเส้นนะคะ ก็ไม่ได้สั้นนะคะ ไม่ได้ยาว ก็กำลังพอดีนะคะ สำหรับการพกพานะคะ ตัวนี้เป็น lanyard นะคะ แต่ว่าน่าสนใจมากมันเป็น rubber อะ มันเป็นยางอะ อันนี้คือแบบจับกระชับถนัดมือไม่ลื่นนะคะ มัน non-slip น่าจะ non-slip แหละนะคะ อาจจะแบบถ้าโดน เอ่อ ไม่แน่ใจลงน้ำลื่นปะ โดนน้ำลื่นปะ ก็แต่ว่าคือมันมันดูดูดีนะคะ ดูดีมากนะคะ มีแค่นี้นะคะ เพราะสำหรับอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องนะคะ อ่ะ เรามาดูวิธีการใช้งานกัน ก็ อันนี้ดองไว้บนชั้นนานแล้วลืมเลยว่ามี เอฟ ไฟว์ อยู่นะคะ วิธีการใช้งานนะคะ อ่ะมีตรงนี้ด้วย มีมีรูตรงนี้คือเอาไว้ใส่สายของมือนะคะว่ามัน น่ารักมากเลย นะคะ มันก็ครบนะ มาดูปุ่มนะคะ ปุ่มเนี่ย ตรงนี้คือปุ่ม power นะคะ แล้วก็ control function เนาะ control function หมายว่าเราสามารถที่จะล็อกปุ่มกดได้นะคะ ล็อกปุ่มกดได้หรือว่าเราจะเช็ค status ของแบตเตอรี่ได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม increase brightness นะคะ เป็นปุ่มเพิ่มแสง แล้วก็อันนี้ก็ decrease เขาเรียกอะไรนะ เป็นการปุ่มลดแสงนะคะ ก็ down step of light ลงมานะคะ ก็ตรงนั้นนะคะ เปิดปิดนะคะอย่างนี้นะคะ double click เพื่อ change temperature นะคะ double click เพื่อเปลี่ยนระดับอ่ะเปลี่ยนอุณหภูมิของแสงของมันนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย เค ตัวนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เค สามพัน เค นะคะ ไปแสงขาวต่อ แล้วอยู่ล็อกที่แสงไหน เราปิด เปิดขึ้นมามันก็จะเป็นอุณหภูมิของแสงนั้นนะคะ ปุ่มด้านข้างนะคะ ถ้าเรากดหนึ่งครั้งจะเป็นการไล่ step นะคะ แต่นี่คือคือต่ำสุดแล้วพอจะลงไปต่ำสุดเราก็จะกดไปที่เพิ่มแสงก็ปุ่มด้านล่าง มันแยกอ่ามันแยกค่อนข้างที่จะแยกฟังก์ชันกันนะคะ อ่ามี step มันจะมีสาม step เนาะแต่แต่คุณบัตรมันสามารถ dimmer แสงได้ด้วยอะ่ะ หมายความว่าบางคนอาจจะไม่รู้เนาะ นี่ก็คือกดค้างนะคะ เพื่อ dimmer แสงขึ้นมา อันนี้เขาเรียก dimmer นี่ อันนี้คือสุดแหละแล้วก็ dimmer ลงมา เพราะฉะนั้นเราเราสามารถปรับความสว่างไว้ตามใจชอบของเราจนกว่ามันจะสุดจะจะสูงสุดจนต่ำสุดไปนะคะ อ่ะประมาณนั้นนะคะ อ่ะแล้วก็ ฟังก์ชันนี้อาจจะไม่มีใครสนใจมัน <laughs> เพราะว่าไปดูรีวิวมา หลายช่องเขาไม่ได้รีวิวนะคะ ก็คือฟังก์ชันเนี่ย สมมุติว่าเราเรา triple click สามคลิกนะคะ ก็คือ triple click นะคะ มันจะเป็นการโชว์ โชว์ให้เห็นในที่มืดแล้วกันเนาะ เพราะว่านี้มันขึ้นขึ้นมาสี่สี่ช่องเลยนะคะมันจะเป็นเหมือนไฟที่ช่วยให้เรารู้ว่าไฟฉายไอ้เจ้าตัวไฟเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ ก็จะเป็นไฟเปิด Open แอล อี ดี ขึ้นมานะคะ แค่นั้นเองนะคะ ปิดนะคะ triple click อ่า ก็คือ turn off นี่ four click จะเป็นการล็อกนะคะ หมายความว่ามันเป็นฟังก์ชันที่สำคัญมาก กรณีที่เราใส่ในกระเป๋าหรือเราปกป้องไม่ให้มีลูกหลานหรือใครมาเล่นไฟฉายเรานะคะ ไม่ให้มันลั่นนะคะ แล้วก็ทำการล็อกเอาไว้ด้วยการกดสี่ครั้งนะคะ อันนี้คือ unlock ไปแล้วนะคะ อ่า unlock ปุ๊บ นี่มันก็ขึ้น status ไฟอีก อู้น่ารักมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะชอบนะ แต่ว่าฟิล์มไม่ได้ออกไปไหนอ่ะ ก็เลยแบบไม่รู้จะเก็บไว้ดีไหม ตัวนี้นะคะ โอเค ก็นะคะ ชื่นชอบอยู่นะคะ ระดับหนึ่ง ตอนแรกคิดว่าไม่เออไม่คาดหวังอะไรกับมันนะ นึกว่าจะแบบมันจะใหญ่เทอะทะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็แบบฟังก์ชันครบนะคะ เป็นอีกตัวที่น่าสนใจมาก ราคาอยู่ที่พันหกนะคะ ณ ตอนที่รีวิวเนี่ยแหละนะคะ ก็แจ้งไว้เลยนะคะ อ่ะ ไปดู outdoor light อ่ะ เอาไปดูรีวิวกันบ้างดีกว่านะคะ โอเค แล้วนี่ก็จะเป็นการรีวิว Wuben เอฟ ไฟว์ นะคะ
เราเปิดดูนะคะในระดับที่เราไปซื้อมานะคะ สองนะคะแบบ step step นะอันนี้คือทำ step
แล้วก็ เปลี่ยนเต็นท์ เปลี่ยนเต็นท์ ดินเนอร์ นั่นคือแสงสีเหลือง และนี่คือ และนี่คือแสงที่ได้นะคะ ที่เราเห็นนะคะ มันก็เพียงพอกับการใช้งาน ในระดับหนึ่งนะคะ มันเพียงพอนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรา หันไปที่กำแพง อ่า เดี๋ยวเรามาดูตรงที่ว่า ในระยะประมาณนี้แล้วกัน ประตูนี้แล้วกันเนาะ อยู่ที่ประมาณจริงๆแล้วคืออ่ะหันไปทางนี้แล้วกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะ ถืออีกที แต่ด้วยความที่มันเป็น ด้วยความที่มันเป็นแม่เหล็กนะคะ นี่ ดูสิ โคตรครู นี่นะคะ นี่ มันเป็นแม่เหล็ก ค่ะ ก็ยึดติด แน่นหนานะคะ แล้วก็ถ้าเรามี เดี๋ยวเราลองสาดไปทางนี้นะคะ ถ้าเรามีขาตั้งกล้องนะคะ หรือ นะคะ เราสามารถที่เอ่อ นะคะ เรามีตัวที่ห้อยนะคะ ห้อยเต็นท์เนี่ย ก็ห้อย hanging แบบนี้ลงมาได้นะคะ มีขาตั้งกล้องเราก็ใส่ตรงนี้เลยนะคะ อยู่เอ่อหนึ่งทับสี่เฉดโฮ วันนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดสาดไปตรงระยะที่มันดูไกลๆขึ้นแล้วกัน จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้คือแสงแบบแสงเหลืองเนาะ เนี่ยค่ะ มันอาจจะเห็น แค่ เนี่ยสายตา มันก็จะเห็นกำแพงนะคะ ที่อยู่ตรงนั้น อันนี้คือปิด นะคะกำแพงตรงนั้น นิดนึง แต่ถ้าเราเริ่มไกลเกิน ยี่สิบห้า เมตรนะคะ คือต้องอยู่ในที่มืดจริงๆแล้วถึงจะเห็นนะ นี่นะคะ อันนี้คือนี่ ให้ดู ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ มันใช้ได้เลย อันนี้ก็ แสงที่เราจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ ขาว ติดมาทางอมเหลืองหน่อย ไปทางเหลือง นะคะ เลือกโทนที่ชอบเลยนะคะ